นี่คือรูปแบบการเรียนที่เราคุ้นเคยกัน ดูคุณครูทำฟังคุณครูสอน แล้วเราก็จดตามลงในสมุด กลับมาบ้านก็อ่านทบทวน นี่จึงเป็นสาเหตุที่การเรียนวิธีนี้ต้องมีการบ้านให้ไปทำ เพราะว่าความรู้มันจะติดสมองได้เพียง 10-30% เท่านั้น ตีกลมๆเป็น 20% นะครับ มันยังมีการเรียนอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีการเรียนแบบนี้จะทำให้ความรู้ความเข้าใจติดสมองน้องได้นาน ความรู้จะติดสมองน้องได้ 70-90% ตีกลมๆว่า 80 ละกัน การเรียนรู้มันดีขึ้นกว่า 4 เท่าเลยนะ จึงไม่จำเป็นต้องมีการบ้าน เพราะความรู้มันติดสมองน้องได้เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราจะหนีจากครึ่งบนนี้ยังไง ให้มาเป็นการเรียนรู้แบบครึ่งล่าง มันจึงต้องมีหนังสือโจทย์และเนื้อหาที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับการเรียนรู้แบบนี้ให้น้อง มีการไกด์มีการใบ้ให้น้องได้เริ่มแก้ปัญหาจากง่ายๆก่อน แล้วก็ค่อยยากขึ้นยากขึ้นทำไมครูถึงมั่นใจว่าถ้าน้องทำวิธีข้างล่างนี้แล้ว คะแนนสอบน้องจะอยู่ในระดับท็อป นั่นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เกิน 90% ของประเทศเนี่ยชินกับการเรียนวิธีข้างบนนี้แล้ว ยืนยันได้จากรูปนี้ครับ นี่คือกราฟคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยวิชาสายวิทย์ สังเกตว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย บวกอะไรได้ 65% คือ 2 ใน 3 ของประเทศเลยนะ คะแนนกองกันอยู่ที่ช่วง 10 ถึง 30 ตัวเลขนี้คุ้นๆไหมครับ จะเห็นว่ามีคนที่ทำคะแนนเกินครึ่งมาได้เนี่ย มีไม่ถึง 10% เลย นั่นก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียนรู้กันด้วยวิธีดูฟังจดตาม ที่ความรู้ติดสมองได้เพียงแค่นี้ มันจะต้องทวนซ้ำย้ำอ่านอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับว่าการที่น้องจะเปลี่ยนการเรียนรู้แบบด้านบนมาเป็นแบบด้านล่างเนี่ย ในช่วงแรกน้องจะรู้สึกว่าทำไมมันถึงฝืน มันถึงต้องพยายามขนาดนี้ แต่น้องจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกเท่านั้นครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์ครับในการปรับตัว เมื่อไหร่ที่น้องปรับตัวได้และเคยชินกับวิธีด้านล่างนี้แล้วเนี่ย การเรียนรู้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม 4 เท่า เวลาที่ใช้ในการเรียนก็น้อยลง แล้วก็สามารถใส่เทคนิค ใส่โจทย์พลิกแพลงเข้ามาเพิ่มได้ ซึ่งไม่สามารถทำได้ถ้าเราเรียนแบบปกติ เพราะเวลามันไม่พอ หลักการที่ครูพูดถึงนี้หลาย ๆ ประเทศเขาทำการทดลองทำวิจัยออกมา จนได้ผลเห็นชัดมาเป็นหลายสิบปีแล้วครับ แล้วเขาก็เอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กับด้านต่าง ๆ มากมาย แล้วน้องจะสามารถเอาวิธีการแบบนี้ที่น้องทำเป็นแล้วรู้แล้วเนี่ยไปใช้กับวิชาอื่นได้หมดเลย